สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมลุงคมพาชมพาเที่ยวครับ ก็เป็นคลิปต่อเนื่องนะครับ ตอนนี้ผมและ เภสัชกรประยุทธ์ก็จะนำท่านผู้ชมขึ้นเขานครชุมนะครับ
โอเคเรา
นี่เราจะขึ้นเขากันแล้วใช่ไหม
ก็จะถึงตีนเขากันแล้ว
ครับ
แล้วก็ลงอีกประมาณ2-3 โลครับ
ยังไงนะขึ้นเขา
ขึ้นจริงๆนะ4-5 โลแล้วก็เป็นการแล่นบน สันเขาอะครับ
หลังแปรมัน
หลังแปรมันประมาณ2-3 โลแล้วก็เป็นทางลงอีก2-3 โลครับ
รถที่จะขึ้นได้นี่ต้องเป็นรถยังไง
ก็
รถทั่วไปก็ขึ้นได้หมด
ทั่วไปก็ขึ้นได้ครับ
แต่ต้องเบรกต้องดี
ใช่ใช่
เบรกต้องดี
เครื่องต้องดีหน่อย
ครับถ้าเป็นเกียร์ออโต้ก็
ออโต้
ต้อง
ก็ได้อยู่ครับแต่ว่าก็ต้อง
ขึ้นเกียร์ต่ำหน่อย
ใช่ต้อง
ขึ้นลงเกียร์ต่ำ ก่อนขึ้นเขามีหมู่บ้านไหม
หมู่บ้านสุดท้ายคือที่เราผ่านมาครับคือบ้านน้ำตอนครับ
อืม
อันนี้ก็มีบ้านอยู่สองสามหลังแถวๆนี้
อืม
ก็เขาก็อยู่เป็นบ้านน้ำตอนนั่นแหละครับ
ครับ
เรามาทันสองเสือ จากพิษณุโลกนะครับกำลังปั่นขึ้นเขาพอดีเลย นะครับ ช่วงนี้ขออนุญาต ชะลอรถช้าๆเพื่อตาม service กับ สองเสือนี้ก่อนนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่า ทั้งสองท่านนี้ไม่ได้ปั่นมาเป็นเวลานานละ มาทดลองปั่นครั้งนี้ครับ อาจจะมีความไม่ปลอดภัยเกิดขึ้นด้วยเหตุประการต่างๆนะครับ ขออนุญาตติดตาม ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ช่วงนี้อาจจะช้านิดนึงต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับ ดูวิวทิวทัศน์สองข้างทางไปก่อนนะครับผม รถยนต์ที่เราใช้ในการขับสวิตจักรยานทั้งสองคันนี้ก็เป็นรถกระบะนะครับ ขับเคลื่อน4ล้อใช้เกียร์ออโต้นะฮะ ทุกวันนี้รถเกียร์ออโต้ส่วนใหญ่จะมีระบบ manual ประกอบด้วยนะครับ เพื่อให้เราเลือกใช้งานอย่างสะดวกสบาย โดยเฉพาะการ ขึ้นลงเขาเนี่ยผมว่าเหมาะมากเลยครับ
โอ้เหมาะสำหรับการเป็นรถ service มากเลยแรงดีแล้วก็คนขับก็ไม่เครียดเนาะถ้าเกียร์กระปุกแท้ๆคนขับก็เครียดเหมือนกันนะครับ
อืม ใช่ใช่ เครียดเครียดเครียดอันนี้เพื่อ
เพราะมันต้องคอยจังหวะ
เราที่สำคัญคือออโต้แต่ไม่ต้องมีคลัตช์ไงไม่ต้องแตะเบรกคลัตช์ก็ไปเรื่อย
อ่าใช่ครับ อันนี้ก็ทางขึ้นเขามาแล้วก็จะ มีให้พักหน่อยนึง เจนเอามันจะเป็นอุโมงค์ต้นไม้เลยนะครับ
ๆอืมโอ้ฝั่งซ้ายมืออันนี้ยังเป็นฝั่งก่อนขึ้นเขาไหมหรือล่อง
ใช่ใช่ซ้ายมือนี่คือฝั่งก่อนเขาก็คือบริเวณที่เรียกว่าตีนตกครับ
เฮ้ยทำไมมันสวยอย่างเงี้ย
สวยมากครับ
มันมีทางเข้าไปไหมข้างในนู้น อืมต้องถามชาวบ้านนะ
ใช่
อืม ครับ
ยอดไผ่โถ
อันนี้ก็ขึ้นเขาไปเรื่อยๆ
ขึ้นเขาเรื่อยๆตรงนี้อุโมงค์ต้นไม้โอ้สวย
คนจะปั่นจักรยานขึ้นเขานี้ได้จะต้องฟิตร่างกายมาอย่างดีเนาะ
ครับ
ท่านผู้ชมช่วยลุ้นด้วยนะครับว่าจักรยานสองคันนี้จะขึ้นเขาไหวไหมนะครับ
มีรถหลังแซ ไมตี้เอ็ก นะไมตี้เอ็กธรรมดาขึ้นได้ แต่ถ้าขึ้นอย่างนี้ได้แปลว่ารถเนี่ยสมรรถนะดี ตอนนี้ต้องดูสมรรถนะของสองคนข้างหน้านี่ครับ
พี่เสื้อเหลืองนี่ เป็นข้าราชการเกษียณกรมที่ดินผม จำชื่อกันไม่ได้ครับ
ข้าราชการบำนาญ
ครับ
ซอยเท้าแล้วครับซอยแล้วซอยแล้วลุ้นครับลุ้นครับไหวไหมไหวไหม
ใครอยากจะมาปั่นก็มาได้เลยนะครับเส้นทางนี้
ขึ้นเขาประมาณ5 กิโล
5 กิโลเนาะขึ้
ครับ
น5แล้วก็หลังแปร2
ครับลงเอก3ประมาณนั้น
ลงอีก 3ก็รวมๆแล้วประมาณ10 โล ขึ้นเรื่อยๆครับท่านผู้ชมครับ <laughs> ฟิตร่างกายฟิตกล้ามเนื้อต้นขามาดีๆ
ที่นี่เป็นปลายทางของเส้นทางออเด็ก300พิษณุโลก
ออแดกคือ
ออเด็กคือการปั่นจักรยานทางไกลครับ คนเดี๋ยวนี้เขาฮิตมาปั่นสไตล์แบบนี้เยอะก็คือ ปั่น แล้วก็เก็บเวลาเก็บ มี kill sheet มีถึงจุดที่เขากำหนดก็มาแสดงตัว แล้วก็ไปต่ออะไรเงี้ยครับ
ครับ
มันจะต่างจากแบบใจเกินร้อย ระยะเริ่มต้นอยู่ที่200กิโลเมตรครับ
ครับ อันนี้ต้องใช้เกียร์ยังไงบ้างครับประยุทธ์ขึ้นเวลาขึ้นขับ
ต้องใช้เกียร์เบาๆอะครับซึ่งเบาแค่ไหนขึ้นอยู่กับกำลังของผู้ปั่นเนาะส่วนใหญ่ก็คือเฟืองหลังใหญ่
ก็จะรู้ตัว
ก็คือเฟืองหลังใหญ่เฟืองหน้าใบเล็ก ครับ
ต้องมีถึงกี่เกียร์
ก็ แค่ใบหลังอย่างเสือหมอบอะครับแค่ใบหลัง30ฟันใบหน้า34ฟันนี่ก็ขึ้นได้แล้วครับ ขึ้นอยู่กับกำลังขา แต่ รถเสือภูเขาสมัยใหม่มันก็จานหน้าเดี๋ยวนี้มันจานหน้าใบเดียวเนาะรถรุ่นใหม่ๆ
ครับ
มันจะ fix ไว้ที่32หรือ34แล้วแต่เจ้าของจะเลือก แล้วใบหลัง มีได้ใหญ่สุดถึง52ฟันครับ
เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อแต่ก็ยังมีสามจานอยู่ดี
ไม่ครับข้างหน้ามีจานเดียว ครับ
อ๋อข้างหน้าจานเดียว
ข้างหน้าจานเดียว34หรือ32แล้วแต่เจ้าของจะเลือก
อือฮึ
ใช้ ส่วนเฟืองหลังอะไล่ตั้งแต่ อ่า11ครับ11 ฟัน
อ๋อ ตรงนี้ขึ้นเนินแต่ก็ยังไม่ยาวเท่าไหร่
ใช่ครับอันนี้ยังไม่ใช่ของจริงของจริงจะอยู่อีกเนินหนึ่ง
ท่านผู้ชมครับช่วยกันเชียร์เสื้อเหลืองด้วยครับ
อันนี้ต้องซอยเท้าละ
ใช่อันนี้ก็คือสายเบาสุดละ
ครับ
รอบขาจะเห็นว่าอาจารย์ไมตรี รอบขาน้อยกว่าแต่ขึ้นได้เร็วจะขึ้นได้เร็วกว่าแสดงว่าแก
แสดงว่าใช้เกียร์ต่ำกว่า
แข็งแรงกว่าครับใช้เกียร์หนักกว่าเกียร์หนักกว่าก็จะเร็วกว่าแต่ว่าก็เปลืองแรงกว่า
ใช้เกียร์หนักกว่า ครับ ครับ
สำหรับคนฟิตเขาก็จะใช้เกียร์หนักเพราะว่ามันขึ้นได้เร็วกว่า
อืม อืม แล้วการซ้ายขวาเนี่ยลักษณะการออกซ้ายออกขวานี่ช่วยประโยชน์อะไรบ้าง
เป็นการลดความชันถ้าเราขึ้นตรงๆก็ชันเนี่ยถ้าเราเลื้อยมันก็เป็นการลดความชันนะครับ
อืม อืมนี่เป็นเทคนิคเลยเนี่ย
ใช่ต้องเลื้อยเอา
ครับ
ไหวไหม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 
โอ้ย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 
หยุดละอาจารย์ไม่ตีหยุดละสงสัยกางเกงหลุด
อาจารย์ไม่ตี หรือแกดูอะไร ไฟตามมาอ๋อแกจะถ่ายรูปให้
อ๋อจะถ่ายอะไรรูป อ๋อมีป้ายมีป้าย
อ๋อ <laughs> อะไร LPP Love
อ๋อ ไปต่อหรือเอาขึ้นรถดีอาจารย์ อ๋อ
แกชิวๆอยู่แล้ว สมัยหนุ่มๆแกเป็นนักแข่งถ้วยรางวัลเต็มบ้าน
อืม
นักแข่งเสือภูเขา
เป็นไงพักก่อนไหมครับ พักก่อนเนาะเอาขึ้นรถยอม
ยอมแล้วอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> โอเค เดี๋ยวเอาจอดชิดซ้ายนิดนึงมาเอาจักรยานขึ้นรถก่อนขึ้นท้ายรถเหรอ ดึงได้เลย อย่างนั้นอ่ะอยู่ได้อยู่ได้
อันนี้อยู่ได้ใช่ไหมครับ ยังไม่ถึงเนินชันสุดนะครับ ข้างหน้าในเนินชันสุด ยอมก่อนนะครับ โอเค อาจารย์ไมตรีแกเก๋าเกไปแล้วเร็วมากเลย
อืม อันนี้ก็จะเป็นช่วงชันสุดๆแล้วมั้งจากนี้
ยังครับ
ยังใช่ไหม
หลังโค้งนี้ครับ
หลังโค้งนี้เนาะ ใครที่ดูคลิปนะครับ
หลังจากโค้งนี้จะชันที่สุดแล้วก็ยาว ยาว ยาวมากครับ
ผมว่าถ้าลักษณะโค้งนี้ขาขึ้นเนี่ยไม่เท่าไหร่นะมันจะลำบากขาลง ขาลงนี่ คือถ้าเบรกไม่ดีกับเกียร์ไม่ดีนี่ ลำบากเลยเคยได้ข่าวเหมือนกันเรื่องรถ รถเด็กนักเรียน
โค้งเมื่อกี้เลยครับโค้งเมื่อกี้คือลงมาแล้วเบรกมันเอาไม่อยู่เบรกมันร้อนมันเบรกแตกครับ
ทะลุเลย
<laughs> ครับ
ถ้าไม่มีเสาไฟฟ้าช่วย
โชคดีที่ชนเสาไฟฟ้าเพราะว่าถ้าไม่ชนเสาไฟฟ้าลงเหวเลยครับ
ลง อ๋ออาจารย์ไมตรีนี่แกน่องแกดูสิ
โอ้สุดแล้วครับ <laughs> สุดยอดแล้วอย่างรถอาจารย์ไมตรีครับเป็นลักษณะของรถรุ่นใหม่ที่ผมพูดถึงคือจานหน้าใบเดียวใบหลังมีได้มากถึง50แต่ไม่รู้แกใส่ไปกี่ฟัน แก แข็งแรงครับก็
เนี่ยถึงขึ้นมานี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วเนี่ยเพราะนี่มันเนินยาวแล้วแกไม่ค่อยเลื้อยเท่าไหร่ด้วย
ใช่
เลื้อยนิดเดียว
ตรงเลยครับ
เราให้แกห่างนิดนึงก็ได้ถ่ายรูปจะได้สวย เริ่มเลื้อยละเริ่มเลื้อยบ้างละ
ตรงนี้มันจะชันสุดๆครับ
ครับ
ตรงนี้ น่าจะประมาณความชันน่าจะประมาณ20ครับ ตรงนี้ครับ
20%
ใช่ 20% ครับ
ปกติเราแถวโน่นก็จะประมาณ8ถึง9ถึง13
ถ้าเทียบกับร่องกล้านี่ชันจุดที่ชันสุดแค่ 12% ครับ พูดถึงแค่ความชันนะครับ
ครับ
แต่ตรงเนี้ยเต็มที่ตรงที่ชันที่สุดอะ ประมาณ20ตรงเนี้ย20ขึ้นนะครับ
ครับ
ประมาณ21 22
ก็ถือว่าชันมากเลยนะ
ชันมากครับตรงนี้ชันมาก ปั่นจักรยานขึ้นยังค่อนข้างเหนื่อย ขวามือเราก็จะเป็นเหว ครับ
มีร่องน้ำไหมอาจารย์ไมตรีหยุดละ
อาจารย์ไหวไหม
เอาขึ้นดีกว่าเนาะขึ้นดีกว่าครับไปเที่ยว ครับ พอละ
อันนี้รถจอดได้ใช่ไหมครับ
เราจอดได้เราก็ไปนิดนึงแล้วก็เกียร์ P เหมือนเดิม จอดได้ ไปที่เกียร์ P ดีกว่าจะได้ safe
อาจารย์ขึ้นอาจารย์ขึ้น
นี่เกียร์ P กันไว้กันรถไหล ครับ
โอ้โหขึ้นทางไหนมันแรงจริงนะจอดอย่างนี้แบบสบาย
ด้วยความชัน 20% ครับ
อาจารย์ไม่จริง
ถือว่าเสือพิษโลกยังต้องยอมถอยฮะอาจจะเป็นเพราะว่าร่างกายไม่ค่อยได้ฟิตไว้ ครับไปโอเคครับไปต่อครับ
ขึ้นหนึ่งก่อนแล้วกัน
โอเคออกหนึ่งครับก็ไปเรื่อยๆครับ
หลังจากจักรยานทั้งสองคันขึ้นหลังรถเราแล้วก็ไม่ต้อง service นะครับตอนนี้ก็ ชมวิวไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชมครับ สวยครับ
ตรงนี้เป็นที่
เขาเรียกว่าโค้งลานบินครับ
ลานบิน
โค้งลานบินผมไม่แน่ใจว่าเมื่อก่อนเหมือนฮอเคยลงจอดฉุกเฉินตรงนี้อะไรประมาณนี้ครับเขาเลยเรียกโค้งลานบิน
ครับ สวยสวย
ข้างในมีโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนโป่งสอใช่ไหมครับซึ่งสมเด็จพระเทพอ่ะ ท่านเสด็จทุกปี
อ๋อ แล้วน่าจะเป็นฮอของคณะนั้น
นั่นน่าจะเป็นคอของคณะนั้นไม่แน่ใจ ว่าเป็นฮอเสด็จหรือว่าเป็นฮอของคณะเตรียมการอะไรประมาณนี้ครับ
อื ม
ตรงนี้ก็เลยเรียกโค้งลานบินไปเลย
อืม อันนี้ก็ขึ้นไปยังขึ้นอยู่ยังขาขึ้นอยู่
ยังขึ้นอยู่ครับ
ในช่วง
อีกนิดนึงก็จะเป็นหลังแปรละ
ในช่วง5 กิโลเมตรแรก
ใช่ครับอาจจะไม่ถึงก็ได้นะครับผมอาจจะกะผิดน่าจะ
สาม
3เนาะ
สามน่าจะประมาณ 3 กิโล
ครับ 3 โลแรก
ครับ แต่ว่าผมว่าเสน่ห์มันคือสองข้างทางมันมี
ใช่คืออุโมงค์ต้นไม้
เป็นเหมือนอุโมงค์ต้นไม้แล้วก็ มีต้นไม้อยู่ไม่ห่างจากถนนเท่าไหร่
ใช่
ถ้าขับช้าๆไม่น่ามีปัญหาอะไร ขับช้าๆถ้าเตรียมรถดีเบรกดีไปได้เลยครับตบมาซ้ายก็ดีแล้วนะอย่างนั้นแหละ
โอ้คันต่อไปผมซื้อรถเกียร์แบบนี้ดีกว่า
อ่า ครับ
<laughs>
แล้ว ตอนนี้ประยุทธ์ใช้รถเกียร์อะไร
เกียร์
แมนนวล
แมนนวลครับ
อ๋อถ้าออโต้มันจะดีมันจะมี manual มาให้ในตัวนะ
โอ้ใช่ครับแบบโอ้ย
อ่า
work อ่ะ <laughs> เราไม่ต้องเครียดอย่างเมื่อก่อนนี่ไออย่างที่ตรงชันๆที่เราจอดรับอาจารย์ไมตรีนี่
เออ ครับ
ถ้าเป็นเกียร์กระปุกนี่เครียดตายเลยนะครับ
ใช่ใช่โหต้องทั้งเบรกทั้งมือเบรกมือเบรกเท้า
เครียดตายเลย ใช่
หนักเลยครับ นี่ก็จะน่าจะเป็นช่วงหลังแปร
หลังแปรใช่ครับ
ครับ แต่ยังไงก็น่าดูน่าชม
อาจารย์สองคนก็โอ้ยได้เปรียบคนอื่นแล้วได้กำไรแล้วเนี่ย
<laughs>
เมื่อคืนฝนเพิ่งตก ตรงนี้สวย ถ้าช่วงเดือนประมาณตุลาครับ ตรงข้างๆเนี่ยมันจะมีตะไคร่น้ำขึ้นเขียวทั้งสองข้างเลยนะครับ
ปลายฝน
ใช่ใช่ครับ
ตะไคร่น้ำในถนนใน
ตรงข้างๆครับตรงถนนจะไม่มีเพราะว่ารถมันเล่นเหยียบอยู่ตลอดตรงข้างๆที่รถล้อรถไม่ได้เหยียบอะครับ
อ๋อ
มันจะเขียวสองข้างเลยครับมีตะไคร่น้ำเขียว
อ๋อ อ๋อ ซึ่งมันก็จะดู น่าดูไปอีกอย่างหนึ่ง
ๆใช่ใช่ครับ
อืม
เป็นยังไงครับท่านผู้ชมสวยงามมากใช่ไหมครับเรียนเชิญท่านผู้ชม มาเที่ยวนะครับปลายฝนต้นหนาวนี้นะครับทิวทัศน์งดงามแน่นอนข้างหน้าจะมีจุด ชมวิวนะครับที่เป็นมองเห็นร่องเขานครชุมชัดๆแล้วก็หลายมุมนะครับ ผมและเภสัชกรประยุทธ์ จะเล่าให้ท่านฟังนะครับแล้วก็จะมีนายช่างบต.ท่านหนึ่งมาแจมด้วยนะครับมีเรื่องราวดีๆจากนายช่างบต.มากมายเลยนะครับเรียนเชิญท่านผู้ชมพบกับผมลุงคมพาชมพาเที่ยว ในคลิปต่อไปนะครับ